สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะ มาค่ะเพื่อนๆวันนี้วันศุกร์วันเลิกงาน เลิกงานแล้วเราแวะไปป่าเห็ดกันค่ะ มาค่ะมาลุ้นมาหมานกันนะว่าจะได้มากได้น้อยเนาะค่ะไปค่ะ เข้ามาก็เห็นเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกแรกแห้งหมานอย่างงามค่ะ โอ้โหขาแน่นตึกเลยค่ะ นี่ ดอก ดอกเพิ่น น้ำไม่ตัดขานะคะเดี๋ยวเราจะไปตัดขากันที่บ้านค่ะ นั่นค่ะเพื่อนๆโอ้ยกระทากเกาะมาเต็มเลย นี่ โดนทากแทะละ โอ้สงสัยเขามาช้าค่ะ เขามาเอาไปแล้วมั่งนี่ค่ะ โอ้ยนี่ค่ะเพื่อนๆ แปดสาม นี่ โอ้โห อย่างงามเลยค่ะ แปดสาม ป้าด อือ เก็บเก็บค่ะโอ้ยอย่างงามอีตู้กำลังมาค่ะ นี่ เดี๋ยวเราไปตัดขากันนะคะ โดน โอ้ออกกลางทางเลย นั่นค่ะเพื่อนๆ พระเจ้า หนุนน่าเห็นอยู่ตรงนู้นสามสี่ดอกค่ะเพื่อน ตัดไปเลยนี่ โอ้ โหขาแน่นตึกเลย นี่ สองดอกค่ะ ขาลึกๆ นู่นค่ะน่าเห็นอยู่ตรงนู้นสองดอก เห็นยังเห็นยังคะเพื่อนๆ เก็บเก็บ นี่ เห็นไหมคะ ตัดขาเลย นู่นอีกดอกค่ะ โดนทากแกะไปครึ่งแล้ว นี่ค่ะแต่ขาดูค่ะ ขาเพิ่น ปาด โอ้ยโดน จูแทะหมดแล้วค่ะได้แต่ตุ่นมัน ค่ะส่องต่อ ส่องดีๆนะเนี่ย ไม่มีใครเห็น นี่ค่ะเพื่อน โอ้ นู่นค่ะน่าเห็นแล้วนู่นดอก นี่ค่ะ นี่ ตะกร้าเรา นี่ค่ะเพื่อนๆมาลุ้นดิ ดีค่ะ ป๊าด ยักษ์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 ใหญ่ค่ะนี่ อุ้ย นู่นค่ะเพื่อนๆ สามดอกเรียงกันเลย สี่ดอกแต่ไม่รู้ดีเปล่าค่ะ ไปลุ้นค่ะ โอ้โห ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สามดอกโหทำไมมันยาวอย่างนี้คะดู โอ้ โอ้โห นี่ค่ะเพื่อน โอ้ยเอ้ยขานี่อันนี้โดนแทะค่ะ นี่ พาด เก็บค่ะ โอ้ย โดนแทะ ไหนดูสิขึ้นหัวตุ่มมุ้งอยู่ไหนหรือเปล่า นี่ค่ะ ทิ่มหมดเลย นี่นั่นนะนู่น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  นู่นดอกค่ะ โอ้ยกำลังตีมีเลยค่ะเพื่อนๆ นู่นนี่ดอกค่ะหันหัวอยู่ นี่ นี่ ดีนาวถุงมาด้วย ส่องส่อง นี่ค่ะเพื่อน เหลือแต่หัว แต่ก็ยังแข็งอยู่ โอ้นนนนนนน นนค่ะเพื่อนๆนน นนเห็นยัง ที่มีเนาะ นี่ แต่ยุงก็วีวีค่ะ นนนนนนนค่ะเพื่อนๆนี่ ตัดเลย นี่ ตัด ล้นแล้วนะคะตะกร้า เออเดี๋ยวแต่มีถุงดำอยู่ค่ะนี่ นู่นค่ะเพื่อน นี่ โอ้ยโดนแมงจูแทะไปแล้วค่ะ เหลือแต่หัว โอ้ยเกือบไม่เห็นนั่นค่ะ โอ้ย โอ้ย หักเลยนี่ค่ะ โอ้ย โอ้ยนู่นนู่นนู่น นี่ค่ะ เดี๋ยวนามาใส่ถุงนะคะเพื่อนๆ ส่องก่อนตาก็ส่องไปติ๊กๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นู่นๆๆค่ะเพื่อนๆดอกก็เลยเลย นี่ นี่ค่ะ โอ้โห ขาวโจ๊ะเลยค่ะนี่ โอ้โห ยังงามเลย ดอกบักทักค่ะ เก็บ โอ้ใส่ไม่ได้แล้วค่ะตะกร้านั่น เดี๋ยวน่าใส่ถุงค่ะ นั่นค่ะ นี่เอา <laughs> ตลกว่ะ เอาต่อไป ไป โอ้ไม่ก็ได้วะ นั่นค่ะเพื่อนๆสองดอกเห็นยัง นี่ นะคะน่าจะเก็บ นี่ หนึ่ง ยังดีอยู่เลย สองนี่ค่ะสามนู่น นี่ เห็นไหมคะ ยังขาวอยู่เลย บานจะหมดแล้วมีหายมันดูมาเขา นั่นค่ะ นี่ โอ้ขายังแข็งโกะอยู่เลยค่ะ นี่ โอ้ยเหมาะค่ะดอก ใส่ใส่รีบเดี๋ยวมืด นี่ค่ะเกือบเดินผ่าน โอ้ยลูกเขาอยู่นี่ นั่นดอกค่ะเพื่อน นี่เห็นยัง โอ้โห อย่างงามเลยค่ะ โอ้ขาแน่นตึก นี่ นี่อีกดอกค่ะ ดูเพื่อนๆนี่สองดอกค่ะ ถ่ายรูป นี่ โอ้ยมันเก็บเห็ดงวดนี้มันค่ะ ค่ะเพื่อนๆโอ้ยกำลังที่มีก็มี นู่นค่ะ นี่ โอ้โห จักเอามีดไปวางไว้ไหนแล้วเนี่ยค่ะ โอ้บลังเอามีดไปวางทิ้งเนี่ย เก็บเห็ดตรงนั้นลืมมีดไปเนี่ย นี่ค่ะ โอ้โห ขายาว มันตึกเลย นี่อีกดอกค่ะเพื่อนๆโอ้ยโน่นอีกดอกค่ะเพื่อนๆ เก็บเก็บเก็บเดี๋ยวมืดนู่น เห็นไหมคะหัวดำๆเนาะ โอ้นี่ค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ เก็บรีบๆเด้อค่ะเพื่อนๆขอขอโทษขอโพยเด้อค่ะกล้องสั่น นั่นค่ะ โอ้โห เก็บเก็บมัน โอ้โอ้ยเพื่อนเพื่อนโดนเขาแทะขาไปแล้วค่ะเหลือแต่หัว นี่ค่ะ ที่มีอยู่นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆดู มันจะดีไหมนี่โอ้ เหลือครึ่งดอกค่ะ ออกบังป่าสนอยู่ค่ะ นู่นค่ะเพื่อนๆ เห็นบ่ ข้างทางเลยค่ะนี่ โอ้โห นี่ ทางนะคะนู่น นี่ค่ะ ออกแอบป่าหญ้าอยู่ค่ะ นั่นค่ะเพื่อนๆมาลุ้นสองดอกนี้จะดีป่ะคะ โอ้โหแก่ค่ะ เอาแต่ขาเนาะ นี่ค่ะเอาแต่ขามันค่ะ ดูดอกนี้ก่อน โอ้ดอกนี้ยังดีค่ะ เสียดายเนาะ มันขึ้นดูอย่างนี้ไง นี่เพื่อนๆดูดอกนี้ เพื่อนๆว่าอะไรกินคะ <laughs> ดอกนี้นะคะ กวางเขากินค่ะเหลือแต่หัวไว้เท่านี้แหละค่ะ <laughs> กวางฉลาดว่าค่ะกวางเดนมาร์ก <laughs> เหลือแต่ขาไว้ให้ค่ะ โอ้ย ส่องส่อง ตะวันก็จะตกดินแล้วค่ะ ไม่ตกแล้วค่ะมันจะมืดแล้ว อืม ชื่อ โอ้โหเนาะ หนึ่ง นะคะเพื่อนๆอันนี้คือเห็ดผึ้งเกาลัดนะคะนี่ สวยๆเลยค่ะนี่ เดี๋ยวน่าเห็นอยู่โน่นเลยนะ นู่นค่ะ โอ้หนึ่ง นี่ค่ะ สองนี่ค่ะโอ้โหอย่างงามเลย โอ้ยดอกนี้ตายไปแล้ว สามดอกค่ะ ดอกเบลอเลย นี่ค่ะ เห็ดผึ้ง โอ้ยโอ้ยหล่นหล่นหล่น กิ่งลงดอยไปแล้ว นี่ด้วย โอ้โห สองสอง โอ้ยนี่ค่ะเพื่อนๆโอ้ยเอาไม่ไหว เดี๋ยวตัดเอาค่ะ นี่นะคะ โอ้ จะเย็นแล้ว เพื่อนๆคะ นี่ค่ะเพื่อนๆดูนะคะ หนึ่ง สอง เอ้ยนี่จุ่มๆใช่ค่ะสามนี่ค่ะ สี่ค่ะห้านี่ค่ะ นี่ค่ะจุ่มนี่มาได้ห้าดอก โอ้ มือไม่ไหวจับไม่ไหวแล้วค่ะ เต็ม โอ้โห ฟุกฟุกฟุกอีกแล้วค่ะ เอาเอาเอา แมงนี่จำกล้อง ลักแอบบานอยู่นนดอก ดีป่ะคะดีก็เอาขามัน เพื่อน ได้ขาค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆขาวเจาะเลย ขาวแท้ๆนี่ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะมันนกมันนาชาแนลนะคะ คลิปนี้วันนี้นะต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะตะวันจะตกดินแล้ว รีบกลับบ้านค่ะเดี๋ยวมืด กลัวเจอนั่นอีกค่ะ <laughs> โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลค่ะฝากเป็นกำลังใจให้นะด้วยค่ะทำคลิปต่อไปนะคะโชคดีมีความสุขจ้าคลิปนี้วันนี้สวัสดีค่ะนี่ค่ะผลงานนะคะ โอ้ยหิ้วมาไม่ไหวแล้วค่ะมือแดงหมดเลย บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้จะไว้กินสดนะคะเพื่อนๆอันนี้อันนี้จะไว้กินสดค่ะสัก สามสี่ วันน่าจะได้อยู่ค่ะ ก็นี่ค่ะได้ สามสี่ ถุงก็ประมาณสามกิโลกว่า สามกิโลกว่าๆนะคะนี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเขียนเรามันเย็นเราจะเขียนชื่อแล้วก็ติดแล้วก็ตีฟิตค่ะนี่ค่ะ โอ้ยเยอะ กว่าจะทำเสร็จห้าทุ่มค่ะนี่ นี่นะคะ อันนี้ก็จะกินเลยอันนี้มันบานหน่อย เอาไว้ยำค่ะ หรือไม่ก็ลาบค่ะนี่ เห็ดรวมเนี่ยค่ะ นึ่งเสร็จแล้วอันนี้แต่จะไว้กินสดค่ะ ผ่าดูก่อนว่ามันเป็นหนอนไหมถ้าไม่เป็นก็ เอาไว้ค่ะถ้าไม่เป็นหนอน ถ้าเป็นหนอนเก็บไม่ได้นะคะมันจะเสียค่ะเพราะว่า หนอนเขาจะโตแล้วก็กินไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ